สนับสนุนรายการโดยหนังสือ Return of the King The เอ ไอ จี Story พาวิกฤตกลับมาผงาด สี่สิบ ปีแห่งความยิ่งใหญ่ของบริษัทประกันภัยเบอร์หนึ่งของโลก หาซื้อได้ที่ ซี เอ็ด บี ทู เอส และ ไนน์ อิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ IBiz Insight เพราะชัยชนะบนเกมธุรกิจไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องลึกครับ คุณผู้ชมครับเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าช่อง สาม อนาล็อกณขณะนี้นะครับ กสทช บอกแล้วครับว่าไม่ใช่ฟรีทีวีอีกต่อไป นั่นหมายความว่าช่อง สาม อนาล็อกจะไม่มีโอกาสนะครับที่จะ ไปออกเป็นแบบฟรีทีวีหรือติดแบบเกณฑ์แบบ must carry แล้วก็ไปออกอากาศผ่านพวกกล่องดาวเทียม ซึ่งถือว่าเป็นฐานคนดูถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนะครับ ซึ่งจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ทำให้หลายคนกำลังงงกันอยู่ครับว่าเอ๊ะวันนี้ช่อง สาม ก็ยังออกอากาศอยู่นี่ แล้ว ทำไมล่ะ แล้วยังไงกับช่อง สาม ท้ายที่สุดแล้วฉันจะได้ดูหรือเปล่านะครับ เรากำลังพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับ แล้วก็จะมาดูกันต่อไปถึงแนวคิดของช่อง สาม นะฮะ แล้วก็ทิศทาง ความเป็นไปว่าช่อง สาม จะทำอย่างไรเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้นะครับ กับพี่โก้รัชพลเหล่าวานิชครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของทีวีดิจิตอล
ครับ คือคือเอาแบบย่นย่อความเดิมจากตอนที่แล้วก็คือตอนเนี้ยก็คือมันมีมันมีมติกสท
อืม
ฉบับ ยี่สิบเอ็ดทับห้าเจ็ด
อืม
เนี่ย ก็ยอมขยายระยะเวลาช่วงนั้นคือมันช่วงชุลมุนแล้วมีคสชเรื่องความไม่พร้อมอะไรหลายอย่างเนี่ย ก็ไปยอมขยายซึ่งเดิมมันต้องสิ้นสุดตั้งแต่พฤษภา ยี่สิบห้าพฤษภาเขาบอกยอมขยายให้ร้อยวัน
ครับ อ่า
ก็มาจบเอาที่หนึ่งกันยา
ซึ่งจบไปแล้ว
ซึ่งจบไปแล้ว
ครับ
แล้วก็พอใกล้ๆจะถึงหนึ่งกันยาก็ออกมาอุตลุดกันไปหมดว่านู่นนี่นั่นแล้วก็งงงมึนๆแล้วก็จนนำมาซึ่ง มติที่บอกว่าไม่รู้ว่าให้เวลาอีกสิบห้าวันแพลตฟอร์มดาวเทียมทั้งหลายเคเบิลทั้งหลายเนี่ย
อืม
ห้ามเอาสัญญาณอนาล็อกขึ้นแล้วไม่ไม่มีแล้ว must carry เลิก
อืม
ซึ่งความหมายมันก็คือว่าถ้าบรรดาแพลตฟอร์มดาวเทียมไม่เอาสัญญาณอนาล็อกช่องสามขึ้นดาวเทียมขึ้นแพลตฟอร์มของตัวเอง ก็มืด
อ่าแต่ช่องสามเขา
คนที่จะดูช่องสามได้ก็จะเหลือแต่ผู้ที่มีเสาอากาศแบบเดิมก้างปลาหนวดกุ้งเออ
อืม อ่า กลางป่า <laughs> หรือว่าหนวดกุ้ง อ่านะครับเอา
คือถ้าถ้าถ้าเป็นไปตามนั้น
อืม
ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยช่องสามเองก็พยายาม fight ในหลายๆรูปแบบ
อืม
นอกเหนือจาก fight เรื่องไอ้ประกาศคสชแล้วเนี่ยความจริงก็ไปยื่นศาลปกครองไว้
อืม
แล้วก็เป็นคดีตั้งแต่เดือนกุมภานู่นแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามจะขอความคุ้มครองชั่วคราว
อืม
ฉุกเฉินเนี่ยเขาเรียกคุ้มครองฉุกชงฉุกเฉินอะไรก็ก็ยังไม่รับแล้วก็มี
อ่า แต่ศาลไม่รับ
ไทย พี บี เอส เองก็ร้องสอดเข้ามา
อืม
ก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าปล่อยให้ช่องสามอนาล็อกยังไม่ออกคู่ขนานเนี่ยมันก็กระทบต่อ
ทีวีดิจิตอลภาพลง
ทีวีดิจิทัลภาครวมด้วยเพราะนั้นเรื่องราวก็ยังคาอยู่ที่ศาลปกครอง
รวม อืม ทีนี้ถามพี่ช่องสามเขาคิดอะไรอยู่ทำไมช่องอื่นเนี่ยเขาก็ไปนะ
ไม่เรา
อนาล็อกเขาอนาล็อกควบคู่กับทีวีดิจิตอลแต่ช่องสามแสดงว่าเขาต้องคิดอะไรที่มันมากเหนือกว่านั้น
อ่า คือมันเรื่อง ถ้าเอาตรงไปตรงมาก็คือผลประโยชน์จากเม็ดเงินโฆษณาล้วน
อ่า ที่ยังอยู่ในอนาล็อก
ๆคืออย่างนี้ตลาดโฆษณาในตลาดสื่อบ้านเราเนี่ยนะสมมติว่าแสนสามหมื่นกว่าล้านนะมันก็แยกเป็นสื่อประเภทต่างๆโทรทัศน์วิทยุ เอ่อแล้วอะไรอ่ะเอ่อ
สิ่งพิมพ์โทรทัศน์วิทยุสิ่งพิมพ์ออนไลน์
ออนไลน์ เอาดอทั้งหลายอะไรพวกนี้นะ
event marketing เอาว่าไป
แต่แต่ที่เป็นเม็ดเงินที่อยู่ในวงการโทรทัศน์จริงๆเนี่ยตกสักประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านถ้าเอาตัวเลขที่เขาประมาณการ
กับ
ก่อนหน้านี้
อืม
ใน เจ็ดพัน กว่าล้านเนี่ยมันเป็นโฆษณาที่ จิตเจียดเศษๆมาให้กับบรรดาพวกทีวีดาวเทียมช่องต่างๆที่มีอยู่บ้างนะ
ใช้คำนั้นเลยเหรอ่ะ <laughs> เจียดเจียด
มันเศษเศษมันเศษเงินมาก แต่ไอ้เจ็ดหมื่นล้านเนี่ย
เออ
ก้อนใหญ่เค้กก้อนใหญ่เนี่ยเดิมเนี่ย
อืม
มันอยู่ที่ฟรีทีวีหกช่องเท่านั้น
ครับ
นะมันก็คือสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดแล้วก็ไทยไทย พี บี เอส ก็ไม่ต้องนับด้วยเพราะว่าไม่มีโฆษณา
อืม อืม
เพราะนั้นก็มีแค่ห้าช่อง แล้วที่ครองส่วนแบ่งตลาดสูงสุดในปัจจุบันใน เจ็ดหมื่นล้านเนี่ยก็คือช่องสาม
อืม อืม
ก็ประมาณสัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
สามสิบสองอืม
ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ตามมาด้วยช่องเจ็ดอาจจะอยู่แถวๆ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แค่สองตัวนี้ก็ฟาดไปเกือบหมดตลาดแล้ว
หกสิบแล้วก็คือเจ้าใหญ่แล้วอ่า
แล้วก็ที่เหลือก็ ก็อ่า
ครับ
ทีนี้ถ้าเราดูมุมมองของช่องสามเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกันว่าเขาอยู่ในมหาสมุทรหนึ่งซึ่งเขาเป็นเจ้าอยู่
อืม
เป็นเจ้ามหาสมุทรอยู่เขาฟาดอยู่ถ้าดูตัวเลขเนี่ยปีที่แล้วล่อเข้าไป
เออ
หมื่นหกพัน กว่าล้านเฉพาะ บี ซี World นะที่ที่ที่รับรู้รายได้นะ
อืม
ไม่นับว่ารับรู้รายได้ทางบริษัทลูกๆอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ
อ่านี่คือรายได้ของเขาในปีที่ผ่านมา
อันนี้หมายถึง บี ซี World ซึ่งซึ่งเป็นสัมปทานกับ
ครับผม
เอ็ม คอท
อืม
ไปถึงสองห้าหกสาม
ครับ
คุณจะให้เขาอยู่ๆเขาทิ้งเงินตรงนั้น แล้วก็ก็ เอาไอ้ปลาวาฬตัวเนี้ยปลาวาฬช่องสามเนี่ย
อืม
แหกเหงือกลงมหาสมุทรใหม่ที่มีปลาวาฬอีกฝูงหนึ่ง
โอ้มีเต็มเลยมีมีปลากระบงกระเบนด้วยอ่า
เออเขาก็บอกว่าเขาไปเปลืองตัวทำไมเขาก็ส่งลูกปลาวาฬสามตัวไปลงมหาสมุทรนั้น
ครับ
ก็คือไอ้ไอ้ไอ้ช่องเด็กช่อง เอสดีและช่อง
เอส ดี
เอช ดี
อ่า
แล้วเขาก็วางแผนธุรกิจเขาไว้เดิมว่าไอ้ เอช ดี เขาเขาเขาจะคมชัดสูงนี่เอาไว้ถ่ายทอดบอลถ่ายทอดคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรพวกนั้นไปนะแล้วก็มีข่าวมีอะไรก็ตามที่กำหนดไปส่วน
อืม อืม
เอส ดี ก็เอาละครละเมงอะไรก็ยัดเข้ามาตรงนี้ไป
อืม
อันนั้นก็อีกช่องก็เป็นช่องเด็กไป
อืม
เขาก็กะว่าให้ไอ้พวกนี้มันค่อยๆเติบโตของมันไป ไอ้ตรงนี้กูอยู่อีกกี่ปีอ่ะห้าหกสามเจ็ดปีอ่ะใช่ไหม
อืม
กูก็ฟาดตรงนี้ของกูไปสิ
เออ
เออ
ไม่จำเป็นต้องกระโดดเข้ามาตรงนี้
ทำไมทำไมจะต้องเอาปลาตัวใหญ่แถกเหงือกมาลงในมหาสมุทรที่มีปลาว่ายอยู่ยี่สิบสี่ตัว
แต่ช่องเจ็ด
ส่งลูกปลาวาฬสามตัวไปก็พอแล้ว
อ่าแต่ช่องเจ็ดเขาก็สส่วนแบ่งเขาก็เยอะนะแต่เขาก็ยอมไปที่ทีวีดิจิตอล
ช่องเจ็ดเนี่ยใช้บริษัทเดียว บริษัทเดียวกัน
อ่า
เข้าไปประมูลแล้วแผนธุรกิจเขาอาจจะมองอีกแบบหนึ่งเพราะว่าอายุสัมปทานของช่องเจ็ดมันจะกำลังจะหมด
อืม อ๋อมันน้อยกว่า
มันสั้นกว่าเพราะนั้นเขาก็บอกเฮ้ยเขาก็โดดไอ้ปลาวาฬตัวนี้ก็บอกกูกระโดดลงดิจิตอลก็ได้วะ
อ่า อ่า
แล้วก็รับรู้รายได้มาก้อนเดียวอยู่ในบริษัทเดียว
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรไงสมมติขายโฆษณาได้สามแสนก็อยู่ในบริษัทนั้นนะ
อืม อ๋อ
นะ
ครับ
แล้วก็อาจได้เงินมาก็เอาไปจ่ายค่าสัมปทานของดิจิตอลแล้วก็ไปจ่ายค่าสัมปทานให้ กองทัพ
อืม
เพราะมัน under กองทัพนี่ช่องเจ็ดเนี่ยก็จ่ายไปเขาก็เขาก็บริหารจัดการภายใต้นิติบุคคลหนึ่งของเขาง่ายกว่า
อืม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  อืม อืม
แต่ช่องสามเนี่ยว่าจริงๆก็คือก็แหมก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ฉลาดแกมโกงหน่อยๆเหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์อ่ะ ก็แบบ
ตรงเลยนะ
ก็แบบเฮ้ย เรื่องอะไรที่อย่างที่ผมว่าว่าผมจะแถกเหงือกลงมหาสมุทรใหม่ทำไมอ่ะผมก็ว่ายจอมแจมจอมแจมกินของผมไปดิ
อืม
คุณเอาง่ายๆเนี่ยดิจิทัลเปิดมาหกเดือนเนี่ยไปดูเรตติ้งทีวีดิจิตอลสิ
โอ้ย
อันดับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอันไม่ไม่ต้องไปนับไอตัวตัวอนาล็อกนะ
อ่ะ อ่ะมาเดี๋ยวผมช่วย ครับ
แต่ถ้าเอาเอาเฉพาะตัวดิจิตอล อันดับหนึ่งคือช่องแปด ช่องแปดของอาร์
เฉพาะดิจิตอลนะ
เอส อ่าเฉพาะดิจิตอล
อ่า
อาร์ เอส นี่คือตัวเลขสิ้นสิ้นสิงหา
อ่าตัวเลขสิ้นสิงหาตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา
อ่า ตั้งแต่เปิดมาเรื่อยเนี่ย
ถึงสิงหาคม
มาตอนนี้อันดับหนึ่งคือช่องแปดอาร์
อืม
เอส นะฮะแล้วตามด้วย
ครับ
Workpoint
อืม
แล้วตามด้วยช่องสาม
สาม เอส ดี
สามเออ
หรืออะไรฮะ เอส ดี Standard
สาม สาม เอช ดี
อ่า
อ่านะแล้วก็ไทยรัฐ
ครับ
แล้วก็โมโนของโพธารามิกเขา
อืม ครับ
นี่คือเรตติ้งเฉพาะในฝั่งดิจิตอลซึ่งห่างไกลกับเรตติ้งของช่องสามมหาศาล คือ
ไม่อยากบอกตัวเลข
เรตติ้งช่องสามก็คือสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของแชร์คนดูไปฟาดไปแล้วเนี่ย
เออ อืม
ส่วนไอ้เรตติ้งที่อยู่ในฝั่งดิจิทัลคืออย่างเงี้ย
อืม
แล้วขนาดอย่างนี้เนี่ยช่องสามยังอยู่เบอร์สามเลยทั้งไม่ใช่อนาล็อกนะเป็นช่องสามที่เอาลูกปลาวาฬไปว่ายจ๋อมแจ๋มเนี่ยยังอยู่
อ๋อ อ่า
เรตติ้งอันดับสาม
อืม
อาร์ เอส เนี่ยช่องแปดเนี่ยขึ้นมาได้เพราะบอลโลกนะ
อ่าใช่
อ่า
คนดูบอลโลกจาก อาร์ เอส เนี่ยแหละ
Workpoint ได้เพราะเกมโชว์นะอ่า
อืมปริศนาสายฟ้า
อ่าใช่ไหมแต่เพราะนั้น
ระดับ อ่ะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเพราะถ้าถ้าว่ากันง่ายๆก็คือบอกว่า
ครับ
ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะทิ้งเงินของเขาตรงนั้นยกเว้น
อืม
ในกรณีเดียวว่า เอ็ม คอท บอกว่า เฮ้ยสัมปทานถึงสองห้าหกสามเนี่ยเป็นอันจบแล้วกัน
อืม
ไม่ต้องจ่ายแล้วค่าสัมปทานแล้วเอง กระโดดข้ามไปดิจิทัลเลยแต่ถามว่า เอ็ม คอท จะยอมสูญเสียรายได้หรอ
อืม
นี่คุณก็มีคำถามบอกว่าอ้าว ถ้าจะออกคู่ขนานทำได้ไหม
เออ
นะประเด็นก็คือว่าถ้าจะออกคู่ขนานเป็นดิจิตอลเขาต้องสละช่องใดช่องหนึ่ง นะเพราะว่าถ้าเกิดเขาออกคู่ขนาน แพลตฟอร์มอนาล็อกกับดิจิตอลคู่ขนานโดยอาจจะเอาสมมตินะว่าเอาช่อง เอส ดี มาออกคู่ขนาน
อืม
เขาก็ยังโฆษณาได้สิบสองนาที
อืม
แต่ไอ้สิ่งที่ <coughs> อีก way หนึ่งที่คนมองก็บอกว่าเอาไม่อย่างนั้นก็คือถ้าอยากให้อนาล็อกยังออกอากาศได้อยู่ไม่เกี่ยวกับไอ้ช่องสามช่องเดิมที่เป็นดิจิตอลเนี่ยก็คือยังมีสี่ช่องอยู่บน
อืม
แพลตฟอร์มดาวเทียมอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ไปขออนุญาตกับกสทเพื่อเป็นผู้ประกอบการแบบบอกรับสมาชิกเปทีวีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนนิวส์วันเราเงี้ยแต่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมที่คุณพูดถึง
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็คือว่าคุณก็ต้องไปเข้าภายใต้กติกาเหมือนว่าเป็นทีวีบอกรับสมาชิกสถานีอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมรายปีสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
จากรายได้หรือไงก็ไม่รู้เอ้ยหรือกำไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือโฆษณาได้แค่หกนาที
อืม คือ
แล้วคุณจะเอาเหรอ คุณเป็นช่องสามคุณจะเอาเหรอ
คือช่องสามในขณะนี้เนี่ยเขามีอยู่สามทาง
อืม
หนึ่งทางแรกก็คืออย่างที่พี่โก้บอกไปนะก็คือไปถ้าอยากจะแบบออกสี่ช่อง
อ่า
ก็ไป
ไปขอใบอนุญาต
ขออนุญาตแล้วก็โฆษณาได้
หกนาที
แค่หกนาที
อ่า
นะฮะนั่นคือทาง
แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียม สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรที่คุณว่านั่นวิธีที่หนึ่ง
อ่ะ ครับผม
วิธีที่สอง
ออกคู่ขนาน
ออกคู่ขนานก็ต้องสละช่องใดช่องหนึ่งแล้วก็โฆษณาได้สิบสองนาที
อืม อ่ะ อันนี้จะสิบสองนาทีนะฮะ
อ่าแต่ก็มีปัญหาว่าถ้าทำแบบนั้นคนละนิติบุคคลนะ
เออ ครับ
รับรู้รายได้จากโฆษณามาเนี่ยใครจะเป็นคนรับรู้
อืม
รับรู้แล้วจะมาแบ่งไง
ครับ
ซึ่งช่องสามก็เถียงคอเป็นเอ็นอยู่ตรงเนี้ยอ่า
กำลังปวดหัวอยู่อ่า ครับผมอีกวิธีหนึ่งก็มี
อ่า
ช่องสามก็ออกอากาศตามระบบเดิมไปแต่ว่าไม่ได้อยู่ในกล่องดาวเทียม
ก็ยอมจอดำไง ก็ยอมจอดำไง
แต่ว่า
ก็นี่คือสิ่งที่สิ่งที่ช่องสาม
หนวดกุ้งก้างปลานี่คือสามทางที่ช่องสามกำลังทำต้องทำ
คือตอนนี้สิ่งที่ช่องสามเล่นเกมอยู่ก็คือว่า
อ่า
เอ้าก็แล้วแต่ถ้าจะบังคับไม่ให้แพลตฟอร์มดาวเทียมขึ้น
ครับ
ก็กสทช.กับบรรดาแพลตฟอร์มดาวเทียมเคเบิลทั้งหลายรับผิดชอบเองแล้วกันถ้าคนดูเขาจะด่า
อืม
ฉันก็จอดำก็จอดำดิ
อืม
ก็บางคนก็บอกว่าจับคนดูเป็นตัวกันนี่หว่า
เออ
เพราะว่ายี่สิบสองล้านครัวเรือนเนี่ยถ้าเกิดว่าแพลตฟอร์มทั้งหลายไม่เอาขึ้นเนี่ยสิบห้าล้านหายไปเลย
อืม
คือสิบห้าล้านครัวเรือนไม่ได้ดูช่องสาม
เออ
อ่าจะ
ผู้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 บริโภคบ่นแน่เลย
จะเกิดอะไรขึ้น อ่าถูกต้องจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ทีนี้พอมามองฝั่งอย่างเราเราท่านท่านที่เรานั่งวิเคราะห์เราก็บอกเฮ้ยจับผู้ชมเป็นตัวประกันนี่หว่า
อ่า
แต่ไอ้บรรดาแพลตฟอร์มดาวเทียมเองเนี่ย วันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยื่นไปยื่นหนังสือกสท
อืม
บอกว่าเฮ้ยสิบห้าวันให้ผมเอาออกเนี่ยแล้วผมจะไปตอบคนดูยังไงถ้าเกิดว่าคนดูเขาไม่ได้ดูทรายสีเพลิงเนี่ย
เออ
ผมจะไปตอบยังไงหาทางคุยกันก่อนดีกว่าไหมอย่ามาบังคับผมเลย
เออ แต่เขาก็บอกกสทชว่าไงก็ว่ากันนะแต่ก็ไม่รู้แต่ก็ไม่รู้
อ่า ก็ไปยื่นหนังสือแล้วไง
เออ
คือไปยื่นแล้ว
เออ
ไอ้สมาคมเคเบิลทั้งหลายเนี่ยไปยื่นแล้วว่า
ใช่ อืม
ช่วยพิจารณาหน่อยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าจอดำขึ้นมาแล้วประชาชนบ่นเนี่ยจะทำยังไงให้ทุกคนไป ปิดกสทกสทชป่ะ
<laughs> ช่วงนี้ยากเดินขบวนยาก
อ่ะ ก็ทำไงอ่ะแล้วทำไงก็ช่องสามก็ก็เล่นเกมแบบนี้อ่ะแล้วเอาไงอ่ะ
ครับผม เออ อย่างนี้พี่มองว่าแล้วท้ายที่สุดแล้วช่องสามนี่จะเลือกทางออกแบบไหนอย่างไรมันมันมันจะเป็นยังไง
อ่า คือเขามีไพ่ให้เล่น
หนึ่งสองสาม
คือเขามีไพ่ให้เล่นเยอะ
คืออันนี้เล่นไพ่แรกก่อน
ไพ่ไพ่แรกเลยนะไพ่ใบแรกปล่อยให้จอดำ
อ่า กล้าเลยนะ
กล้าเลยไม่สน ดำปั๊บคนดูด่าป๊บไม่ได้ดูคุณชมพู่แต่งว่าวิวโชว์อะไรให้ดูทุกตอนทุกตอนเนี่ยติดกันทั้งเมือง
อ่า นี่พี่ดูสายสีเพลิงนี่ดูว่าบิวไว้เนี่ย
ผมนั่งนับผมนั่งนับสปอตนะ
ครับ ครับ
ทรายสีเพลิงเนี่ยนะตอนเดียวนะเจ็ดสิบสองตัวไม่ซ้ำสปอตละสามตั้งสี่แสนห้าขายแล้วราสามแสนต้น
นี่ผมนึกว่าพี่ดูแค่คุณชมพู่แต่งตัวว่าแวมนะ
ๆผม โอ้ โหผมผมสนใจเรื่องนี้มากผมสนใจเรื่องมันผมนั่งดูคือตรรกะที่เราความคิดเราคือเฮ้ยทุกคนคิดเหมือนกันเอ๊ะทำไมมันไม่ยอมคู่ขนานวะ
นี่พี่นั่งนับโฆษณา ครับ
เราก็มานั่งนั่งสระตะดูว่ามันต้องผลประโยชน์มันต้องมหาศาลมาก
อ่า เจ็ดสิบสอง
แล้วเราลองมาคำดูคำนวณดูละครตอนเดียวอ่ะเจ็ดสิบสองสปอตไม่ซ้ำสินค้า
โอ้โห
ค่ายรถห้าค่ายลงหมด ไอ้ไอ้เครื่องสำอางทั้งหลายนี่ตั้งแต่ปทุมวิทยาสระผมอายแชร์โชเลย
ไม่ว่าจะเป็น เออ
ทุกยี่ห้อ
อยู่นี่ริเวอร์พี แอนด์ จี อะไรนี่ลูกค้าเขาหมด
เออ
เออ
เพราะฉะนั้น ก็อย่างที่ผมว่าปลาวาฬกินอ้วนอยู่ในมหาสมุทรตัวนี้ไม่งแทกเหงือกไปลงอีกมหาสมุทรขายโฆษณาห้าพันสปอตละห้าพันกับสามแสนคุณเลือกอะไร
อืม ผมก็เอาสามแสนแต่ทีนี้มันเปลี่ยนไป
เออ ทีนี้สมมุติว่าไอ้ปลาวาฬตัวเนี้ย
เออ
โดดลงมาในอีกมหาสมุทรหนึ่งยอมมาลงอีกมหาสมุทรหนึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณอาจจะไม่ได้ขายสามแสนเท่าเดิม
ครับ อืม
แต่คุณก็คงไม่ถึงขนาดมาขายห้าพันมั้ง นะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโดยหลักเนี่ยมันดูผ่านดิจิตอลเนี่ย มันคมชัดขึ้นนะเพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้สามแสนอาจจะอัพราคามากขึ้นได้เปล่าอ่าแล้วอยู่ตัวใหญ่อยู่แล้วอยู่มาลงในมหาสมุทรตัวนี้
อืม
ไอ้เผลอๆไอ้ยี่สิบเอ็ดตัวที่เหลือตายหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ
เออนี่อีกกระแส
เพราะว่าเรตติ้งมันยิ่งเทียบชัดเจนใช่ไหมว่าแบบโอ้โหฟาดไปไม่รู้เท่าไหร่
อืม เออ
แต่เขาก็ไม่เอา
อ้าว
เขาก็บอกว่าเขาเขากินเขาตรงเนี้ย
ครับ
สบายใจเขาจะไปเล่นใน มหาสมุทรนั้นเขายังไม่ถึงเวลาเขาบอกเขาขออยู่ถึงหกสามก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน
คนบอก อ่านี่มองในแง่ธุรกิจแต่บางทีมันก็มีกระแสคนบอกว่าแบบนี้เป็นการที่ช่องสามเนี่ยจะบีบให้ทีวีดิจิตอลบางรายเนี่ย
อืม เดท
ตายก่อนไหมแล้วค่อยเข้ามา
ก็ ก็ถ้าคิดใน แง่ร้ายๆเลยก็มีส่วน
อ่า
คือถ้าเรามองในทางธุรกิจเนี่ย เขาฟันตรงนั้นไปอีกเจ็ดปี บนแอนาล็อกถ้าเขายังออกอากาศได้นะไม่โดนจอดำนะเขาก็ฟันเข้าไปส่วนไอ้ไอ้ปลาลูกปลาวาฬสามตัวของเขาที่เขาไปปล่อยลงน้ำไว้เนี่ยเขาก็ค่อยพัฒนาไป
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าแค่ไอ้ลูกปลาวาฬเขาเนี่ยยังชนะไอ้ยี่สิบเอ็ดตัวนั่นเลย
อืม
มันเขาบอกว่า เด็กๆไอ้มหาสมุทรเนี่ยเดี๋ยวกูค่อยไปฟาดตอนปีหกสี่
รอรอยาวขนาดนั้นให้คนตายก่อน
อ่า ก็เขากินตรงนี้ก่อนไม่ดีกว่า
อ่าเข้าใจ
คุณคิดดูว่าเขาฟาดปีละเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
ก็พี่บอกไปปีที่ผ่านมามันหมื่นหมื่นหกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฉพาะรายได้จากโฆษณาต่างๆมันประมาณหมื่นสี่
หมื่นหกพันกว่าล้าน อืม
อ่า
อืม
ก็ได้ถึงขนาดนั้นเลย
อืม
โอ้โห
เอ้ยจริงๆผมผมกลับมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าเอาในเครือเขานะ
ทั้งหมด
เขาอาจจะได้ราวๆสองหมื่นห้า
ยังไงฮะ ยังไงพี่คำนวณยังไง
ต่อปีรายได้เนี่ยคือ ไอตัวช่องสามเอง under บี อี ซี World เนี่ยมันรับรู้รายได้หมื่นหกที่คุณว่าเนี่ยแต่เขามีบริษัทลูกๆเขาตั้งเยอะแยะมากมาย
อืม อืม
ที่เขาก็รับรู้รายได้ แยกแยกออกไป
อืมโอ
ยกตัวอย่างเช่น
้ ที่ไม่ได้มารวมงบกันตรงนี้นะ
เออ เอ อเขาก็มีลูกบริษัทเล็กๆของเขาที่ทำอ่าเอาเหมือนอะไรซื้อเวลาช่องสามไปแล้วก็ไปทำช่วงครอบครัวข่าวไปทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดนะ
อ่าเข้าใจ อ่า ทำละครทำนู่นนี่นะเออเยอะ เข้าใจเออ
ซึ่งตรงนั้นก็เป็นรับรู้รายได้อีกทางไปแต่แล้วก็มาจ่ายเป็นค่าเวลา
อ่า โอ้โห
ให้ช่องสามแต่ว่าไอ้บริษัทลูกๆพวกนี้มันก็มันก็อ้วนตุไปตามๆกันหมด
นี่ถ้าได้ถึงสองหมื่นห้านี่วันหนึ่งนี่ตกเกือบร้อยล้าน
ถูกต้องถูกต้องคุณ
ปีหนึ่งมันสามร้อยหกสิบห้าวันคุณผู้ชมก็ต้องไปหาด้วย
อ้าวคุณคุณคิดง่ายๆอ่ะตัวเลขตัวเลขหมูหมูเลยคุณแสบเจ็ดหมื่นล้านคือร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ถ้าสามสิบสองเปอร์เซ็นต์แชร์เท่ากับเท่าไหร่
เออ
เออ
ก็เยอะ
ก็สามก็สองหมื่นห้าพันล้าน
ก็เยอะ
เออ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่านี่คือวิธีคิดของช่องสามฉันไม่ลง
ถูกต้อง
แล้ววิธีต่อไป
อ่ะทีนี้ทีนี้
ตอนนี้เราเราอยากจะรู้ว่า
ทีนี้คุณถามผมบอกว่า
แล้วยังไงเออ
เฮ้ยจะช่องสามจะปล่อยให้จอดำเหรอ
อ่า
ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าเขาปล่อยให้จอดำตอนนี้เขาไม่เล่น คือคำว่าไม่เล่นของผมคือเขาทำเป็นประหนึ่งว่าเอ้าถ้า จะบังคับไม่ให้ออกก็ไม่ให้ออก
อืม
เขาก็ไปสะกิดพวกแพลตฟอร์มให้ไปคุยกับกสท
อืมฮึ
อย่างที่ผมเล่าไปว่าเขาก็ไปยื่นกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนดูเดือดร้อนนะ
ครับ
แล้วพอใกล้ๆสิบห้าวันใช่ไหมมีเวลา
อืมครับครับ
เขาก็สามารถจะไปยื่น ศาลปกครอง ขอคุ้มครองฉุกเฉินอีก
ก็ศาลก็ปกครอง
เขาก็ยื่นใหม่ไงเขาก็ยื่นใหม่แต่ที่ผมบอกว่าในความเชื่อผมเนี่ยผมว่ามันมีบางอย่างที่มันทะแม่งทะแม่ง
ยื่นใหม่ อืม
ต้องขออนุญาตพูดถึงคนคนนี้หน่อยพันเอกนทีสุกลรัตน์ รองประธานกสทชและก็ประธานกสทเนี่ยเขาทวิตข้อความบางอย่างซึ่งฟังแล้วมันแปลกๆ
อืม
คือเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าในความเห็นส่วนตัวกระบวนการแก้ไขปัญหาควรมีกรอบดังนี้คือประชาชนจะต้องไม่ได้รับผลกระทบ ได้รับบริการโทรทัศน์โดยต่อเนื่อง จนกว่าจะได้ข้อยุติกระบวนการแก้ไขปัญหาอีกทั้งเป็นไปตามกฎหมายประกาศกสทชมติกสทและมติกสทชที่เกี่ยวข้อง
อ่า
อ่าความหมาย
ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าประชาชนนั่นแหละ
พารากราฟนี้เนี่ย อืมก็เหมือนกับว่าเฮ้ยถ้ามันยังไม่มีข้อยุติทางกฎหมายชัดเจนอะไรต่างๆนานาเนี่ยหรือจะให้
อืม
ออกต่อไปก่อนเดี๋ยวประชาชนไม่ได้ดูแลเดือดร้อน
อืม อืม
ความหมายทำนองนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวประชาชน จะได้รับผลกระทบ พารากราฟต่อมายิ่งน่าสนใจแนวทางการแก้ไขปัญหาต้องเกิดผลดีต่อกระบวนการเปลี่ยนผ่านการใช้บริการโทรทัศน์ไปสู่โทรทัศน์ระบบดิจิตอลและมีกระบวนการขีดเส้นใต้แรงๆเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ ด้วยมาตรฐานเดียวกันและเป็นธรรมทุกภาคส่วน
เออ อ่า
อยู่ๆมีคำว่าเยียวยาโผล่มาจากไหน
เยียวยาประชาชนหรือเปล่าหรือเยียวยาช่องสามหรือเยียวยาใคร
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง มาตรการเยียวยาคืออะไร
หรือจะเยียวยายี่สิบเอ็ดช่อง
เขาอาจจะบอกว่ามาตรการเยียวยาอาจจะออกมากลายเป็นว่าอ้าวงั้นเองก็ออกอนาล็อกคือแพลตฟอร์มดาวเทียมก็รับแล้วก็ออกอนาล็อกต่อไปจนถึงหกสามหรือ
อืม
นั่นข้อที่หนึ่งหรือเยียวยาคือการที่ให้เอ่อ เอ็ม คอท ไปเจรจากับ ช่องสามว่าเฮ้ยถ้า จบสัมปทานก่อนปีสองห้าหกสาม
อืม
แล้วฉันไปออกดิจิทัลเลยได้ไหม เอ็ม คอท จะเอาไง
อืม
หรือ เอ็ม คอท บอกว่าเฮ้ยเอ็งไปออกคู่ขนานก็ได้แล้วเดี๋ยวลดค่าสัมปทานให้ไหม
เออ
อ่าเป็นไปได้สารพัด
เพราะจุดนี้เรายังไม่คิดจุดนี้
เพราะสิ่งโจทย์โจทย์ของนาทีเนี่ยเหมือนกับโจทย์นาทีตอนนี้เหมือนกับพยายามจะส่งสัญญาณบอกนิดๆแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดนั่งจอดำเนี่ยยุ่งนะซึ่งท่าทีเนี่ยต่างกับสุพิญญา
อืม
สุพิญญากลางนรงค์ที่อยู่ทางสายภาคประชาชนเนี่ย
อ่า อืม
เขาบอกเฮ้ยกติกามันต้องกติกา
กสทชเหมือนกัน ครับ อืม
กติกามันกำหนดแบบนี้แล้วคนอื่นเขาก็ทำตัวเป็นเด็กดีกันเขาก็คู่ขนานกัน
อืม
แล้วอยู่ๆช่องสามไม่คู่ขนานโดยอ้างเรื่องสัญญาสัมปทานสองห้าหกสามอ้างเรื่องนิติบุคคลละคนละนิติบุคคล แล้วก็จับผู้ชมเป็นตัวประกันแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกมั้งเพราะนั้นในกสทเองเนี่ยซึ่งก็มีไม่กี่คนเนี่ย
อืม
ก็ สองคนนี้ก็ขบขบกันอยู่แล้วแต่ว่าหน้าที่เป็นประธาน
อืม อื อืม
เพราะนั้นสิ่งที่คุณต้องดูต่อก็คือว่าเฮ้ยในระหว่างสิบห้าวันนี้มันจะมีกระบวนการ ไกล่เกลี่ยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้สารพัดเลย
อืมเพราะช่องสามก็ดูไม่ร้อนรนเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของ
ท้ายของท้ายที่สุด
การที่จะต้องไปออกทีวีดิจิตอลอ่ะฮะ
ท้ายของท้ายที่สุดถ้ามัน ไปทางตันจริงๆแล้วมีแรงกดดันทางสังคมในทำนองว่าทุกคนซึ่งตอนนี้ก็เป็นอยู่นะทุกคนก็ประนามช่องสามอยู่ว่าโอ้ไอ้ปลาวาฬตัวใหญ่นี่มันไม่ยอมโดด
อืม
ลงมหาสมุทรเนี่ยมันจับพวกเราเป็นตัวประกันนี่หว่า
อืม อืม
ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่คนคือคนมองภาพช่องสามในแง่ลบละว่ากันตรงๆถ้าแรงกดดันมากถึงที่สุดจริงๆแล้วกสทเอาจริงว่าเฮ้ยจอดำเป็นจอดำ แล้วก็ เอาเอาเป็นไงเป็นกันเนี่ย เขาก็อาจจะยอมคู่ขนานแต่เขาไม่เลือกไปขอใบอนุญาตแน่นอน
อืม
เพราะว่าถ้าเขาขอใบอนุญาตเพื่อ
ออกทีวีดาวเทียมอย่างเดียว
ออกทีวีโฆษณาเหลือหกนาที
อืม
แล้วทรายสีเพลิงล่อไปเจ็ดสิบสองสปอต
อืม
หกนาทีมันจะพอยิงไหม มันไม่ได้
เออ
เรื่องอะไรจะทิ้งเงินเพราะนั้นเขาก็ต้องยอมที่จะสละ
อืม
ช่องใดช่องหนึ่งมาออกคู่ขนาน
อืม
แล้วก็เจรจาระหว่างนั้นก็เจรจากับ เอ็ม คอท ว่าเฮ้ยสัมปทานสองห้าหกสามเนี่ย จะเอาไงดีวะ
ดีไม่ดีต้นทุนลดด้วย
ถูกต้อง
นี่คือภาพของช่องสาม
คือพูดง่ายๆตอนนี้ ถ้าเกิดว่าออกคู่ขนานเนี่ยเขามีภาระสองเด้งไง
อ่า ครับ
ก็คือเขาก็ยังต้องจ่ายค่าสัมปทาน
อืม
แล้วพอเขาเอาสละช่องดิจิตอลหนึ่งช่องไปเนี่ยก็เหมือนเขากำลังจะไปโดดลงสนามลงอีกมหาสมุทรหนึ่งใช่ไหมมันเขาก็
อืม อืม
เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า
เออ เออ
แล้วถ้าเราดูลำดับไล่เรื่องราวมาเนี่ยตั้งแต่ก่อนประมูลอะไรต่างๆช่องสามเขาเตรียม ไอ้ไอ้สามช่องเขาไว้เนี่ยว่าเขาจะเป็นอะไรเนี่ยมาพอสมควรเขากว้านผู้คนไป
อืม อืมเยอะมากเยอะมากครับครับ
มหาศาลล้านแปด เพราะนั้นเขามีตัวเลือกมีไพ่เล่นเยอะ
เออเพราะฉะนั้น <laughs> เห็นภาพแล้ว ไพ่ใบแรกออกมาก่อนฉันจะยังไม่จอดับ ให้ได้ตอนนี้คือยังไม่ทำอะไรรอการเยียวยารอว่าอีกฝั่งหนึ่งจะทำอะไรถ้าเกิดว่าไพ่ใบนั้นดูรู้สึกว่ามันจะเสียท่าหรือเสียอะไรเขาก็ยังมี
อืม อืม
โอกาสที่จะไปออกทีวีแบบคู่ขนานกับดิจิตอลแต่ว่าจะไม่เลือกเรื่องของการไปออกทีวีดาวเทียมแล้วก็ลดโฆษณาเด็ดขาด
คู่ขนาน อืม เออไม่เอาหรอก
นะฮะนี่คือภาพของช่องสาม
อืม อืม
ตอนหน้ามาคุยภาพอีกยี่สิบเอ็ดช่องล่ะ
ก็
แล้วยังไงทำยังไง
ตอนนี้เนี่ยไอไอไอปลาวาฬตัวอื่นเนี่ย
เออ
ทะเลาะทะแลกกันหมดแล้วล่ะ
เออกลายเป็นเขาเรียกว่าปลาสงองสแงงนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวก็ค่อยคุยกันตอนหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
อ่า ครับ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะก็คือเรื่องราวของช่องสามนะครับคุณผู้ชมครับตอนหน้าติดตามกันต่อไปครับอย่าลืมครับติดตามรายการได้นะครับทางสามช่องทางหลักนะครับไม่ว่าจะเป็น News วันก็ตามนะครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับส่วนอีกสองช่องทางทางอินเทอร์เน็ตก็คือ ไอบิสแชนแนล ดอท คอม แล้วก็ manager ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ